มหัศจรรย์เมืองใต้พิภพ ในหมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงชันมีเด็กชายชื่อว่าดินดินเป็นเด็กที่ชอบผจญภัยและใฝ่ฝันอยากสำรวจโลกใบใหม่เสมอ วันหนึ่งขณะที่ดินกำลังเล่นซ่อนหาอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ เขาบังเอิญพบกับรูเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้รากไม้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นดินจึงคลานเข้าไปในรูนั้น เมื่อเข้าไปในรูแล้วดินพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แตกต่างออกไปมันเป็นโลกที่มืดมิดและเงียบสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ดินเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่สว่างไสวด้วยแสงเรืองรองจากคริสตัลบนเพดาน ในห้องโถงนี้ดินได้พบกับเหล่าเอลฟ์ตัวจิ๋วที่กำลังจัดงานเลี้ยง พวกเขามีปีกเล็กๆและสวมเสื้อผ้าที่ทำจากใบไม้พวกเอลฟ์ต้อนรับดินอย่างอบอุ่นและเล่าให้ฟังว่าที่นี่คือเมืองใต้พิภพ เมืองที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินและเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ ดินได้ใช้เวลาหลายวันในการสำรวจเมืองใต้พิภพ เขาได้พบกับสัตว์ประหลาดที่เป็นมิตร พืชพันธุ์ที่เรืองแสงและน้ำตกที่ไหลออกมาจากผนังถ้ำ เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองใต้พิภพและความสำคัญของธรรมชาติ วันหนึ่งดินได้พบกับต้นไม้โบราณที่รู้ทุกเรื่องราวในโลก ต้นไม้โบราณเล่าให้ดินฟังว่าโลกกำลังเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ และเมืองใต้พิภพคือที่หลบภัยแห่งสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตดินรู้สึกตกใจและสงสัยว่าเขาจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ดินตัดสินใจที่จะกลับไปยังโลกมนุษย์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเห็นให้ทุกคนได้รับรู้ เขาเชื่อว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันดูแลโลกใบนี้ โลกของเราก็จะปลอดภัย เมื่อกลับมาถึงบ้านดินรีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของดินเชื่อในสิ่งที่ดินพูดและช่วยกันเผยแพร่เรื่องราวของเมืองใต้พิภพออกไป ข่าวเกี่ยวกับเมืองใต้พิภพแพร่กระจายไปทั่วโลก ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติและร่วมมือกันดูแลโลกใบนี้ ในที่สุดภัยพิบัติก็ผ่านพ้นไปและโลกก็กลับมาสวยงามดังเดิม ดินรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลกใบนี้ เขาได้เรียนรู้ว่าแม้จะเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้เสมอ ข้อคิด เรื่องราวของดินสอนให้เราเห็นว่า โลกของเรามีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่มากมายและเราควรจะรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ เพื่อลูกหลานในอนาคต ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ